สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทางสปริงนิวช่อง 19 นะคะคุณผู้ฟังทาง FM 98.5 ค่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะ 21 มิถุนายน 2560 ค่ะ
ครับ เอาละครับ ไปกันที่
เรื่องอะไรคะวันนี้เปิดประเด็นด้วย
กล้าจริงๆกล้าพูดจริงๆมีผู้ชายคนหนึ่งกล้าพูดมากเลย
ใครคะ หมายถึงใครอ๋อ โล่งอกไปทีค่ะ
ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนั้น
อ๋อโอเคโล่งอกไปเลยอ่ะผู้ชายคนหนึ่ง
เริ่มด้วยอะไรที่อยากจะเสียดสีผู้คนสักนิดหนึ่ง
<laughs> บอกตรงๆเลยนะ
ย้อนกลับไปเมื่อวาน
ค่ะ
มีการประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
สปท.
เรียกย่อๆก็คือสปท.
สปท.
เขาก็ประชุมจนหมดวาระการประชุมละมันก็จะเป็นธรรมเนียมประธานในที่ประชุมก็จะเปิดรอบให้สมาชิกสปท.ได้หารือกัน
ค่ะ
หรือได้นำเรื่องมาหารือในที่ประชุมมีอะไรจะหารือเชิญ
มีประเด็นอะไรอยากจะมาพูดคุยหารือเปิดกว้างมาก
มีสมาชิกสปท.สายตำรวจหนึ่งคน ยศพลตำรวจเอก
ค่ะ
ตำแหน่งที่ปรึกษาสบ10สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำแหน่งเทียบเท่ารองผบ.ตร.
และก็เป็นสมาชิกสปท.ด้วย
ชื่อสุวิระทรงเมตตา
พลตำรวจเอกสุวีระนี่เอง
ครับที่ปรึกษาสบ10เทียบเท่ารองผบ.ตร.นะครับมีสิทธิ์ขั้วผบ.ตร.ได้เหมือนกันนะว่ากันประมาณนั้นนะครับ เขาว่ากันว่า ถ้าเส้นทางของโจ๊กหวานเจี๊ยบไม่สะดุดอนาคตได้เป็นผบ.ตร.เช่นกันบางคนก็เริ่มพูดกันว่าสุวิระทรงเมตตาถ้าไม่สะดุดขาตัวเองก่อนนะครับ
ก็มีโอกาสชิง
หรือไม่เผชิญกับวิบากกรรมอะไรที่มันแรงๆนะครับก็อาจจะได้ขั้วผบ.ตร.เช่นกัน
มีโอกาส
อ่ะผมใส่ background ให้ครบคนเลย
ค่ะ
นะครับเอ๊ะผมจับ ไปเทียบกับเส้นทางชีวิตของโจ๊กทำไมผมก็ไม่ทราบที่จริงสองคนนี้ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ดาวเด่นเหมือนกันเท่านั้นเอง
พลตำรวจเอกสุวิระเหรอจ๊ะ
อ้าวก็ดาวเด่นในวงการตำรวจไม่มี
ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นใช่ไหมจ๊ะ พลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตา เทียบเท่ารองผบ.ตร.ขอหารือขอใช้รอบพิเศษของที่ประชุมสปท.ในการหารือบางเรื่อง
ค่ะ
สาระที่หารือนั้น น่าสนใจจริงๆนะ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
อ่านเลยดีกว่าปลอดภัยดี
เชิญเลย <laughs> จัดไปค่ะ
พลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตาพูดถึงเรื่องวิทยาแก้วภราดัยแกนนำกปปส.อดีตสสนคร พรรคประชาธิปัตย์เปิดประเด็นซื้อขายเก้าอี้ในสังคมตำรวจ
ตำรวจ โอ้โหร้อนฉ่าเลยก่อนหน้านี้
พลตำรวจเอกสุวิระ ประกาศกลางที่ประชุมสปท.ดังนี้ครับ มีข้อเท็จจริงโดยการสอบถามจากเพื่อนตำรวจรุ่นพี่รุ่นน้อง300คน และลูกศิษย์ตำรวจอีก 30,000 คน
อือหือ
ไม่มีใครจ่ายเงินไม่มีใครรับเงินจากการซื้อขายเก้าอี้
อืม
และขอยืนยันว่าไม่มีผู้บังคับบัญชาขายตำแหน่งเพราะเรื่องการซื้อขายตำแหน่งในยุคนี้ไม่สามารถกระทำได้ แค่คิดผู้บังคับบัญชาก็ได้ยินแล้ว
อืม
ได้ยินแล้วไงอ่ะ
ค่ะแล้วไงคะ
ได้ยินแล้วไงผมก็อยากจะถามพลตำรวจเอกสุวิระว่าได้ยินแล้วไง
ได้ยินว่าไงด้วย แล้วได้ยินว่าไงด้วย อืม
แต่ว่าต่อไปนี้วรรคทองนะ
จัดมาค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าต้นตอข่าวลือหมายถึงข่าวลือผ่านปากคนระดับวิทยาแก้วภราดัยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม ที่ระบุมีการซื้อขายเก้าอี้ตำแหน่งตำรวจ
จากการตรวจสอบพบว่าต้นตอข่าวลือมาจากหนึ่งกลุ่มที่ผิดหวังจากการแต่งตั้งโยกย้าย มีความโกรธเคืองกับผู้บังคับบัญชาที่ไม่แต่งตั้งตนเองให้มีตำแหน่งสูงขึ้นตามที่ต้องการจึงปล่อยข่าวลือ
งั้นเหรอ อ่ะข้อแรก
2
อืม
ข่าวลือมาจาก ผู้ที่มีความผิดหวังจากการแต่งตั้งโยกย้ายและมีความโกรธเคืองผู้ที่ได้รับแต่งตั้งใหม่หรือคนที่มาแทนตำแหน่งที่ตัวเองครองอยู่จึงมีความ ริษยา
อืม
ใส่ร้ายผู้ได้รับตำแหน่งที่ตนต้องการหรือมาแทนในตำแหน่งที่ตนครองอยู่แต่เดิม
อืม
โดยการกล่าวหาว่ามีการซื้อขายตำแหน่ง
เออ
3. ข่าวลือต้นตอข่าวลือมาจากกลุ่มผู้มีบารมีที่อยู่ในพื้นที่ที่ฝากลูกน้องเพื่อนฝูงญาติสนิทมาเพื่อขอรับการสนับสนุนในตำแหน่งที่สูงขึ้นเมื่อไม่สามารถแต่งตั้งให้ได้จึงเกิดความแค้นและปล่อยข่าว
อืม ก็อกหักไงพวกอกหัก
มีคน
มีอีกเปล่า
ว่ากันที่จริงนะ ตอนเปิดรอบเรื่องนี้ครั้งแรกๆยังเป็นการประชุมเปิด ผู้สื่อข่าวสามารถที่จะฟังการประชุมได้
ค่ะ
แต่พอพูดไปแค่นิดเดียวมีคนสะกิดเอ๊ะมันไม่ค่อยดีกระมังประชุมลับเถอะ
อืม นักข่าวอยู่
หลังจากนั้นก็เกิดการประชุมลับ
อืม
ลับอย่างไรไม่ทราบทั้งหมดเนี่ยหลุดจากที่ประชุมลับทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
เออ
เขาลับกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ย่อเรื่องก็ได้คน3กลุ่ม
เออ ที
ปล่อย่ข่าวลือ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นคนปล่อยข่าวลือส่วนใหญ่ก็พวกอกหักอ่ะ
ซื้อขายเก้าอี้
พวกอกหักอ่ะ
อกหัก
ริษยาโกรธแค้นมาเอาเก้าอี้ตัวเองไป
ขี้ฉา
อืมจริงหรือคะ
ไม่รู้ อ่ะก็จบกันแต่มีคนให้ฟังนะขณะที่พลตำรวจเอกสุระทรงเมตตา นำเสนออย่างเป็นตุเป็นตะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอย่างครบถ้วนกระบวนความ
อืม
ยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายเก้าอี้
ในยุคนี้
ไอ้ข่าวซื้อขายเก้าอี้มันมาจากคนสามกลุ่ม
อืม
ไอ้พวกขี้อิจฉาขี้ริษยา
อืมโกรธแค้น
ประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น
อืม
ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ยุคนี้ซื้อขายไม่ได้หรอกแค่คิดจะซื้อขายเก้าอี้ ผู้บังคับบัญชาก็ได้ยินแล้ว
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาไม่ยอมแน่ว่ากันไป
อืมอืม
แต่ขณะที่พูดในสิ่งเหล่านี้นั้น หลายคนในที่ประชุมลับมาเล่าให้ฟังว่าสีหน้าสีตาของคุณสุวิระนิ่ง เนียน
ค่ะ
นิ่งเนียน
อืมแน่วแน่มาก
แล้วก็นวล
<laughs>
จบกันไป
อืม
การประชุมสปท.ก็จบลงไป
จบไปแล้วเมื่อวานแต่ในวงการตำรวจคงยังพูดเรื่องนี้กันอยู่แหละ
ไม่ใช่วงการตำรวจนะฮะ
ทุกวงการ
สังคมทั้งสังคมเขาก็พูดถึงเรื่องที่เขาพูดกันในที่ประชุมลับสปท.เมื่อวานด้วยความสนั่นหวั่นไหว
อืม
ด้วยความระเบิดเถิดเทิง
อืม
ไม่ใช่ด้วยความสำราญบานฉ่ำ
ค่ะ
ปลื้มปิติ
นั่นแหละ
แต่ พูดถึงด้วยอาการระเบิดเถิดเทิง
จุดจุดจุด
ไปจุดประกายใครบางคนมากมายไก่กองทีเดียว
เออ
กระทั่งมีคนเอาเพลงเพลงหนึ่ง ซ้อนเข้าไปในภาพการประชุมสปท.
เออ
แล้วส่งมาให้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ไปลองดูกันหน่อยไหมเพลงอะไร
ไอ้คั้นเราจะเก็บไว้เสพไว้คนเดียวเนี่ยมันก็ จะจืดจะดำไปนิดหนึ่ง
อืมเหรอคะเป็นเพลงอะไรคะ
ฟังกันเลยดีกว่าฟังอีกครั้งนะครับเพลงนี้ มีคนซุกซน จับไปซ้อนเข้าไปในภาพการประชุมสปท.เชิญฮะ
ไปชมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สุวรรณ
ครับผม
ไอ้หมอนี่มันเป็นอะไรตายของมันเนี่ย
โอ้เดี๋ยวผมจะเปิดบัญชีหนังหมาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรตายโอ้ในบัญชีไม่มีชื่อ เอ้ยเป็นอะไรตายอะไรหมอนี่
ผมเป็นนักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอด แต่เขาหาว่าผมซื้อเสียงเลยผมเลยน้อยใจเป็นไข้โป้งตายเลย
โกหกนั้นตายตกนรก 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 คนเราทุกวันนี้ทุกคนอยู่ในวงเวียนวนความขัดแย้งเกิดเป็นคนหากินและต้องขันแข่งแย่งกันชิงกันทำลายกัน ชิงกันแย่งกันทำลายกัน แย่งกันชิ กันทำลายกัน เขาหลอกกันต้มกันโกหกกันโกหกนั้นตายตกนรก โกหกนั้นตายตกนรก โกหกนั้นตายตกนรก โกหกนั้นตายตกนรก
เอาละครับคุณแมวสาวครับ
อุตะ อุตะ ต้องบอกอุตะเลยนะคะ
คุณแมวสาวครับมีคนเข้าสวนคำหมาแก่ทันควันเลย
อืม
เขาบอกว่าไอ้เรื่องตกนรกเป็นเรื่องของชาติหน้าแต่ขึ้นสวรรค์น่ะเป็นเรื่องของชาตินี้
อ๋อเหรอคะ ช่างคิดนะ
ตกนรกชาติหน้า
เหรอ ช่างคิดจริงๆช่างคิดกันจริง
ขึ้นสวรรค์ชาตินี้ขอขึ้นสวรรค์ก่อน ขอคิดแค่ชาตินี้ชาติหน้าไม่เกี่ยว ดีไหมครับ
โหช่างคิดด้วยนะ เอาเพลงกับภาพมาแมทกันแบบ ไม่มีคำอธิบายค่ะ ไม่มีความเห็นค่ะ เพื่อความปลอดภัย
สปท.สายตำรวจกล้าพูดขี้อิจฉาปูดข่าวซื้อเก้าอี้ พักเถอะ
ตามนั้นไปพักกันสักครู่นะคะ